มีผู้แง่เราเด้นี่
แต่ว่ามัน
บ่ล่ะ เราบ่ได้ไปเฮ็ดงานนำแม่เอโดนแล้วเด้อ
อันบ่ไป ตาเอโทรมาว่าสิไปเฮ็ดงานนำตาเอ ของความบอกกันกับเมีย กูสิบ่ไป กูสินอนให้มึงเลี้ยงกู เจะบ่ฮู้สันดานมัน
นึกว่าเก็บขาบ่ไป
โอ้ย หาหยังหา เก็บขาบอกให้ไปหาหมอ กูก็บ่ไป
โอ้ย เฮ็ดงานทุกมื้อเลยเด้อ เอา
มื้ออื่น มื้ออื่นมาฮอดให้โลด
ตั้งบ่ไปซื้อของ
มื้ออื่นมาฮอดให้แม่นโลด มาเด็ก
เลยว่า
เท่ข่อยเลยเด้อ
ข่อยกันว่า มึงว่ามึงหา
มันก็สิละลายตัว
ก็เลยว่า
โอ้ย เจ้าก็บอกคือการ์ตูน มื้อนี้เขาเอาลงหกถุงแหม่ ห้าถุง
200 เดี๋ยวใส่มาเก็บมากำ บ่เคยพออันมื้อละพัน
เออ มื้ออื่นเช้าจะเทเขาโลด
เทียบาทนี่ ไปบักโกบักโม่แล้ว บัดนี้ยินเมียเว้าแนวนั้น
บักโกบักโม่บักโถบอกกันไป
แต่ไปแล้ว กูสิเว้าด่าเมียแฮงๆ ให้พวกปากหมูปากหอยแถวๆ ก็ไก่มันน่ะไปหาเว้ากันแล้วเจ้า บ่ธรรมดา
อายุพวกนี้บ่ดอดปากไป
ไอ้เอ็น เพิ่นละเอาอันน้ำแข็งใส่กระติก เอาน้ำใส่ หนูบ่เคยเห็นเฮ็ด หนูก็เลยถามก่อนหนูสิฮู้นะ
เดี๋ยว
หนูว่าเอาหน้าที่เอาดอดแดดได้แบบนี้ เอาดอดแดดก็บ่มา เก็บขาคือว่า
พ่อใหญ่กำ
บ่แม่นเก็บขาของความเว้ากันกับข่อย
พ่อใหญ่กำ
โทรบอกอ้ายมาเอาเมีย
พ่อใหญ่กำฮู้เขาว่าเขาถอดหลอดเลย พ่อใหญ่หลอดไฟ
นี่ล่ะได้ผัวเล็กน้อย
ยังจังไฟไหม้แก้ม
ผัวเจ้าจักปี
ผัวข่อย พ.ศ. 20 ข่อยก็ พ.ศ. อัน 50 ซะแล้ว
05
ลดอายุเจ้า
ผัวเจ้ากับเจ้าห่างกัน 15 ปีติ
แม่นบ่
แม่นอยู่บ่
ก็แล้วว่า พ.ศ.
ห่างกัน 15 ปีตลอดหนึ่งตัว
รอบไหน
ทะยะทะยะนี่อายุส่ำพ่อข่อย
เออ
แต่แม่ข่อย พ.ศ. 16
สุย
แต่ว่ามันหวงเฮาหรือมันหยังก็บ่ฮู้คือกัน
อัน แต่ว่าฮักเฮา บัดสิซ้ำเด้อเฮ้ย บัดสิซ้ำเฮาสิสอนหยังก็ย่านแตะกูเซิง
พูดไม่พอ
อันเฮ้ย แหนบท้องตัวส่วนจริงไว้
ย่านแตะกูเซิง
กูว่ามันหงุดหงิดอย่างนี้ กูว่ามันหงุดหงิด
ว่าแล้วมันมีหม่องลง เมียมันเฒ่าจี้เหรอ มันมีอารมณ์ มันบ่กินบักพร้าว
เอาอีกแล้วนั่น เพื่อนลูกขาย อาพัดนั่นซื้อมาให้เรา
นี่ที่มัน
เอาบ่ไปกิน จะใส่ลูกไปเด้อ มันจะเอาลูกลงเฟซอีกบ่คะ
นี่อันนั้นมันนี่ ก็ยังว่าแม่ว่ามันมาขึ้นละสี่เที่ยว่าซั่น
จมไปเบิด จมไปเบิดทุกแนว บัดสิม่วนลงท้ายแล้วว่ามันย่านกูเซิง
นั่นนั่นนั่น บอกเพื่อนหนูมันขาย เห็นบ่ หนูซื้อน้ำมันเหมือนมัน
แต่ว่ากูบ่ฮู้ซ่ามันกูนี่เขาไปนอนก่อน
เออ กูว่าบัดแต่กำบ่ฮู้ใจคำ บ่เข้าใจความหมายว่าไฟไหม้แกบแม่นบ่
พร้อมแล้วเนี่ย
ลุงหลอดเฮ็ดหยังวะ อย่าถอดปากไปแถมๆ ยังไฟกำลังไหม้แกบ ยังไหม้แกบ ไหม้แกบอยู่ไสตะกำว่า เมื่อกูเปรียบเทียบให้ฟังว่า
เอาอาสา นับดาวเหรอ
เป็นอยู่นั่นต้นเดียวดัดนิ้ว
เอาบ่เอามานำติ
บ่ เขาบ่อยากมา
เขาใหญ่แล้วเขาบ่สนใจ
ยังว่าย่านพี่รับโทรศัพท์แล้ว ย่านพี่รับโทรศัพท์
คือบ่ติดแต่ละ
หมวก ไอ้มุก
โทรกลับเขาจ้า